สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ยายนาวทุกคนที่น่ารักทุกท่านจ้าวันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆโอ้ลมแรงมากๆเลยค่ะอาจจะได้มีเสียงลมอาจจะได้ยินเสียงลมด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นชวนชม อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ยายมะนาวปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะคะที่สวนของยายมะนาวนะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงหน้าแล้งฤดูแล้งแล้วค่ะเพื่อนๆยายนาวจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์อีกหนึ่งต้นที่ยายนาวปลูกไว้ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ดอกไม้ซ้อนนะคะเป็นสายพันธุ์ดอกเดี่ยวนะคะเพื่อนๆต้นชวนชมต้นนี้ปลูกไว้นานหลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆแต่ยายนาวทำให้เป็นต้นชวนชมแคระนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ทำให้เป็นชวนชมแคระแล้วก็แตกกิ่งแตกก้านแตกยอดนะคะออกเป็นทรงพุ่มนะคะพุ่มใหญ่ทรงเตี้ยนะคะเพื่อนๆทำอย่างไร ทำไมต้นชวนชมถึงเป็นทรงแคระทรงพุ่มทรงเตี้ยได้ยายมะนาวตัดกิ่งค่ะเพื่อนๆตัดกิ่งนะคะตัดกิ่งแล้วก็ นี่ค่ะตัดกิ่งแล้วก็เอามาวางกลางแจ้งนะคะตัดกิ่งบ่อยๆนะคะเพื่อนๆกับการที่เราอยากได้ต้นชวนชม ให้เป็นทรงพุ่มนะคะช่วงนี้ใบร่วงใบร่วงเกิดสาเหตุอะไรเกิดจากสาเหตุอะไรเพื่อนๆบางบ้านอาจจะยังไม่เข้าใจกับการใบร่วงของต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆต้นชวนชมเกิดจากหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะคะที่เขาใบร่วงนะคะบ้านไหนที่ปลูกชวนชมแล้วใบร่วงบางทีอาจจะเกิดจากรากเน่าก็ได้บางทีอาจจะทำให้เขาเสียชีวิตก็ได้นะคะเพื่อนๆยายนาวจะพูดเหมือนว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะยายนาวจะพูดคร่าวๆแบบนี้นะคะเพราะว่า ต้นไม้เขาก็ต้องการคนเอาใจใส่ดูแลต้องการความเอาใจใส่ดูแลเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะเพื่อนๆเหมือนกันนะคะถ้าเราดูแลดีรักษาดีนะคะต้นไม้ของเราก็จะไม่เน่าจะไม่ตายนะคะเพื่อนๆกับการปลูกต้นชวนชมต้นนี้กว้างประมาณ แปดสิบเซนนะคะกว้างประมาณแปดสิบเซนจากพุ่มนะคะพุ่มของเขาจะประมาณแปดสิบเซนเป็นทรงพุ่มดีมากๆนะคะ ก้านกิ่งนะคะดัดแปลงดัดแปลงนะคะยายนาวจะใช้เชือกนะคะดัดแปลงต้นตรงไหนที่ตรงไหนที่งอไม่สวยหรือว่าเลี้ยวไม่สวยยายนาวก็จะใช้ดัดแปลงนะคะเพื่อนๆยายนาวปลูกต้นชวนชมทุกสายพันธุ์ทุกชนิดด้วยเศษวัสดุใบไม้นะคะเศษวัสดุใบไม้ณที่นี้ก็คือดินดินใบก้ามปูนั่นเองค่ะบางที หรือซื้อดินมาจากท้องตลาดนะคะเพื่อนๆซื้อดินมาจากท้องตลาดดินอาจจะไม่ดีอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรให้เพื่อนๆนะคะ เอาเศษวัสดุใบไม้นำเศษวัสดุใบไม้ณที่นี้ก็คือดินใบกะใบก้ามปูนะคะมาผสมกับดินที่เราปลูกนะคะเพื่อนๆและต้นไม้ของเราก็จะเจริญงอกงามอย่างดีที่สุดค่ะอย่างดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆให้พึงเสมอว่าใบก้ามปูมีประโยชน์มากๆนะคะเพื่อนๆใบก้ามปูมีประโยชน์มากๆสำหรับต้นไม้ต้นไม้ชนิดสายพันธุ์แต่ละต่างแต่ละต่างๆนี่จะชอบมากๆคือใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆเพราะว่าใบก้ามปูมีสารอาหารมีสารอาหารที่ครบถ้วนให้กับต้นไม้นะคะเพื่อนๆพอละลายไปแล้วใบก้ามปูหรือว่าใบก้ามปูที่ผสมดินก็จะทำให้ดินโปร่งดินร่วนซุยนั่นเองค่ะเพื่อนๆจะไม่ทำให้ดินแน่นนะคะเพื่อนๆดินจะไม่แน่นดินจะโปร่งจะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะอย่างเช่นต้นชวนชมอย่างเงี้ยรากก็จะไม่เน่าค่ะเพื่อนๆรากไม่เน่าแล้วณที่นี้ ดอกของเขาก็จะสีสดนะคะเพื่อนๆดอกของชวนชมก็จะสีสดสีสวยนะคะเพื่อนๆต้นไหนต้นไหนที่ปลูกแล้วเพื่อนๆที่ปลูกแล้วชวนชมยังไม่ได้ออกดอก ยังไม่แตกยอด ที่สวยงามนะคะยังเจอสบประสบปัญหากับรากเน่าอยู่ลองลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนดินปลูกลองดูนะคะเพื่อนๆลองเปลี่ยนดินปลูกลองดูเปลี่ยนดินจากดินปกติที่เราเคยใช้นะคะเพื่อนๆบางบ้านอาจจะไม่เข้าใจนะคะปลูกชวนชมจะนำดินแกลบนะคะมีที่มีแกลบผสมไม่เหมาะนะคะดินที่มีแกลบผสมจะไม่เหมาะกับต้นชวนชมจะไม่เหมาะกับต้นไม้ของเราที่เราปลูกนะคะ ตัวดินที่มีแกลบผสมจะจะเหมาะสำหรับการเพาะเมล็ดมากกว่านะคะเพื่อนๆแต่ถ้าใช้เป็นการปลูกนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าจะใช้เป็นการปลูกให้เพื่อนๆนำมาปลูกก็คือให้เป็นดินใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆดินใบก้ามปูจะเหมาะมากๆกับการปลูกต้นไม้ทุกๆชนิดนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามีสารไนโตรเจนออกซิเจนให้กับไนโตรเจนให้กับต้นชวนชมหรือว่าต้นไม้ต่างๆของเราได้พอเหมาะพอควรนะคะเพื่อนๆพอดินละลายพอดินละลายพอใบไม้ละลายเขาก็จะกลับกลายเป็นดินดินณที่นี้ถ้าละลายออกมาก็จะเป็นดินที่เหมาะสมกับการที่เราเอานำมาปลูกต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมะนาวพูดคร่าวๆนะคะพูดคร่าวๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจกับการนำดินนะคะนำดินมาปลูกนะคะแล้ว อ่าตรงนี้หน้าแถวนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต้นชวนชมชวนชมสายพันธุ์ไม่ใช่ดอกสอนนะคะเพื่อนๆเป็นชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะดอกเดี่ยวนะคะดอกกลีบเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยวนะคะเพื่อนๆจะไม่ใช่ดอกซ้อนนะคะมีหลายๆสีมีหลายสีมากนะคะสายพันธุ์สายพันธุ์กลีบเดี่ยวก็มีหลายสีสีชมพูสีบานเย็นสีขาวนะคะมีนะคะให้เพื่อนๆได้ชื่นชมแล้วก็ นำไปปรับปรุงแก้ไขปลูกกับต้นไม้ของตัวเองนะคะเพื่อนๆต้นไม้ต้นไหนนะคะ ที่ปลูกแล้วไม่แตกยอดไม่แตกกิ่งให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีพยายามนะคะพยายามตัดทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆอย่างเช่นต้นนี้ของยายมะนาวนะคะวันนี้ยายมะนาวจะพูดหลายๆเรื่องนะคะให้เพื่อนๆได้นำไปปฏิบัตินะคะในได้นำไปปฏิบัติกับต้นไม้ของตัวเองนะคะยายนาวจะพูดหลายๆเรื่องเกี่ยวกับการปลูกและดูแลต้นชวนชมนะคะอย่างเช่นต้นนี้ถ้าเพื่อนๆกลับไปดูหลายๆหลายๆวันที่ผ่านมาของยายนาจะมีหลายๆ อี พี นะคะจะมีหลายๆ อี พี ให้ย้อนกลับไปดูนะคะต้นไม้ต้นนี้ให้สังเกตดูว่านี่ค่ะยอดที่ที่ยายนาวไม่ได้ตัด ยายนาวมาปรับดินเปลี่ยนดินนะคะต้นนี้ยายนาวไม่ได้ตัดเห็นไหมคะก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็ยังอยู่ไม่แตกนะคะไม่แตกยอด ถ้าเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ของตัวเองหรือว่าชวนชมแตกยอดแตกกิ่งนะคะเพื่อนๆให้เนี่ยยายนาวก็เก็บไว้เก็บไว้เพื่อว่าเอามาเปรียบเทียบนะคะเอามาเปรียบเทียบกับการที่เราอยากได้ต้นชวนชมแตกเป็นทรงพุ่มนั่นเองค่ะเห็นไหมคะเนี่ยยายนาวยอดนี้ยายนาวไม่ได้ตัดแต่ทีนี้ยายนาวตัดตัด เนี่ยค่ะยายนาวตัดนี้นี่ค่ะยายนาวตัดเห็นไหมคะยายนาวตัดเนี่ย กิ่งที่ตัดเห็นไหมคะมีข้อเปรียบเทียบได้เลยค่ะเพื่อนๆมีข้อเปรียบเทียบได้เลยแตกตาออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็นับนะคะเวลาจะตัดตัดยอดให้เพื่อนๆสังเกตดูว่ามีตาตาอยู่ตรงไหนซ้ายขวานะคะซ้ายขวาให้เพื่อนๆดูดูตาให้ดีนะคะเนี่ยเขาก็จะแตกตาออกมาแตกยอดออกมานะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ การที่เราตัดถ้าเราไม่ตัดนะคะเพื่อนๆต้นชวนชมของเราก็ยิ่งจะยาวยิ่งยอดยาวชี้โดชี้เดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่แตกยอดออกมาให้เราเขาจะไม่แตกทรงพุ่มนะคะเพื่อนๆแล้วดอกก็จะไม่ดกนะคะเพื่อนๆถ้าเราตัด ถ้าเราตัดปุ๊บนะคะตัดรอสักประมาณสิบห้าวันหรือถึงถึงยี่สิบห้าวันนะคะเพื่อนๆสิบห้าถึงยี่สิบห้าวันอ่า ต้นชวนชมของเราก็จะแตกเห็นไหมคะแตกยอดออกมานะคะแตกยอดแตกจะเป็นทรงพุ่มให้เราจากต้นนี้เมื่อก่อน ชี้โดชี้เดนะคะทรงไม่สวยนะคะพุ่มไม่งามนะคะต้นนี้ยายมะนาว ตัดแล้วก็เก็บกิ่งนี้เก็บยอดนี้ไว้เปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆที่ ที่เสียดายยังเสียดายยอดของชวนชมที่ยังไม่กล้าตัดทิ้งนะคะเพื่อนๆเราตัดทิ้งได้เราตัดทิ้งแล้วเขาก็จะแตกออกมาหลายยอดนะคะออกมาหลายยอดให้เราได้เป็นทรงพุ่มแล้วก็เขาก็จะติดดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมดูดอกของเขานั่นเองค่ะถ้าเรายิ่งไม่ตัดถ้าเรายิ่งไม่ดัดแปลงปรับปรุงของเขาเขาก็จะอยู่แบบอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆเหมือนพูดง่ายๆว่าเราแต่งสาวให้เขาเขาก็จะแตกยอดออกมาให้เราได้ชมความงามของดอกของเขาแล้วก็ได้เป็นทรงพุ่มด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแตกออกมายอดเยอะเลยค่ะเห็นไหมยายนาวทำไว้แค่ประมาณยี่สิบห้าวันนะคะต้นนี้นะคะยี่สิบห้าวันเท่านั้นเองค่ะยายนาวเห็นไหมทำออกมานะคะเพื่อนๆยอดก็จะแตกออกมาตัดยอดบางทีก็ระวังด้วยนะคะการที่ ยอดมีสีลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ต้องตัดลงมานะคะอย่ามาตัดตรงอ่อนๆนี้นะคะเพื่อนๆเนาะให้ตัดขยับลงมาอีกแล้วก็นับดูตาแล้วเราก็ตัดเลยนะคะเพื่อนๆเป็นการแก้แก้ไขแก้ไขปรับปรุงให้กับต้นชวนชมของเราที่ไม่แตกดอกแตกยอดออกมานะคะเพื่อนๆเก็บไว้อย่างนั้นเขาก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะเขาก็จะไม่ติดดอกแตกยอดใหม่จะไม่เป็นทรงพุ่มให้เรานั่นเองค่ะวันนี้เกร็ดความรู้เล็กน้อยฝากเพื่อนๆนะคะถ้า คลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องยายมะนาวได้นะคะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะปลูกอย่างไรให้ชวนชมรากไม่เน่าปลูกอย่างไรให้ชวนชมติดดอกออกดอกปลูกอย่างไรให้ยอดสวยยอดงามปลูกอย่างไรให้เป็นทรงพุ่มให้เพื่อนๆไปดูคลิปเก่าๆของยายนาวที่ทำมาหลายๆ อี พี นะคะยายนาวพยายามจะทำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้เอาไปปฏิบัติใช้กับต้นไม้ของตนเองสำหรับท่านที่รักต้นชวนชมนั่นเองค่ะคลิปนี้ยายนาวไปแล้วขอบพระคุณมากๆนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้ยายนาวไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย